ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นนิสสัน PULSAR นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับนิสสัน PULSAR นะคะ เป็นยาง TOYO Tires รุ่น CR วัน ไซส์ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกละเอียดนุ่มเงียบช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนที่สำคัญยังเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่น ค่ะสำหรับนิสสัน PULSAR ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง TOYO Tires ไซส์ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นทางร้านมีบริการหลังการขายให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้านิสสัน PULSAR มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ